จัดมา โอ้ยไม่ได้ จัดมา เอ้ย เอา เอา เอาโอ้ยเวยเนย มา อือหือ นี่ โอเค สิบสองบาท โอ้กระตุกอีก มา มา เรียบร้อย เรียบร้อย คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชมนะครับ โอเค กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ผมมิสเตอร์ลักกี้ครับ วันนี้ผมมารีวิวเกม อ่านตรงๆเลยนะฮะ Fat choy choy sun ครับ เอ่อ เข้ามาแล้วกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมหน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงรีวิวเกมใหม่ทุกวันนะครับ วันนี้มากับเกมอาแปะครับ ธีมสีแดงค่อนข้างสวยนะ วันนี้ผมจะ bet ต่ำๆหน่อยแค่ แปด บาทนะครับ และทุนแค่ หนึ่งพัน ครับ โอเค ลองสักเกมก่อน อืม เดี๋ยวปรับ auto นะครับ ช่วงนี้ผมติดใจเป็นการเล่นแบบปรับ auto นะครับ ผมจะไปที่ หนึ่งร้อย ครั้งก่อน ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะได้กำไรหรือเปล่า โอ้ ครั้งแรกก็มาเลย สิบแปด บาทนะครับอืม โอ้ ไม่มาอย่างนี้ เฮ้ย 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 กดมาหกครั้ง โอ้โห ยี่สิบบาทครับ โอเคอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ เอาดอกนี้เรียบร้อยดี โอ้โห ได้แค่สิบสอง เฮ้ย กระตุกว่ะ เอา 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 เรียบร้อย กด สิบเอ็ด ครั้งเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห ได้เลย อืม ผมจะ save save หน่อยนะ กดที่ สิบสาม ครั้งนะครับ แล้วก็มันจะคูณ ห้าคูณแปดนะ แมว เฮ้ย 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 โอ้โห นึกว่าจะมาซ้อน เฮ้ย เฮ้ย มาอีกแล้ว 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 โอ้โห หัวใจจะวาย บ้า อืม มันจะเล่นเอาแบบ เออ โอ้โห ไอ้บ้า โอ้โห ไม่ไหวอีกแล้ว มันจะลุ้นไปไหนเนี่ย เกมบ้าอะไรครับ ลุ้นชิบเป๋งเลย โอ้โห สรุปไม่ได้หาอะไรเลยครับ โอ้โห ลุ้นขี้แตกครับ ได้มา สี่สิบสี่ บาทครับ โอ้โห บ้าบอครับ โอ้โห เจ๋งชิบเป่งเลย โอเค ก็มาดูกันว่า เหลืออีก แปดสิบแปด ครั้งเนี่ย จะได้ไหม เฮ้ย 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 โอ้โห หัวใจกูจะวายนะเว้ย มึงจะทำลุ้นแบบนี้ ต่อเนื่องไม่ได้นะ โอ้ มันชิปครับเกมนี้ เอา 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 โอ้โห แปะมึงมากันทำไมเนี่ย โอ้โห หัวใจจะวายครับ คน หัวใจไม่แข็งแรงเนี่ย อย่ามาเล่นเกมนี้นะ แม่งลุ้นชิบเป่งเลย อ่ามา สิบบาท โอเค เอ มา เจ มา เออ อาแปะอยู่ตรง โอ้ อาแปะอยู่ตรงกลางยังไม่ได้อะ คิดดูดิ ดูกันครับ ร้อยครั้งจะรุ่งหรือจะร่วงนะ อืม ดอกนี้ สามสิบหก บาท ได้อยู่ เจ มา โอ้โห ได้น้อยชิบเป่ง อืม โอเค โอ้โห ตรงกลางกั้นด้วยทองครับผม อืม เอา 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 โอ้โห อย่าเกลือยาวดิ โอ้ย ช่องแรกมาบ่อยนะ แต่มันไม่ต่อเนื่องนะครับ ช่องแรกเหรียญมาบ่อยมาก เอา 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 อย่าเกลือยาวดิ เออ ไหลลงเรื่อยๆนะเนี่ย กูจะล่วงนะเนี่ย กูไม่รุ่งนะเนี่ย อื้อหือ โอเค ผ่านไปครึ่งทางครับ โดนไปสองร้อยครับ อื้อหือ โอ้โห กูไม่ได้ต้องการมึงมาตอนนี้เลย ตะกี้มึงไม่มาวะ โดนไปสองร้อยสามสิบครับ ครึ่งทางโดนไปสองร้อยสามสิบบาทครับผม เออ สามสิบสองบาท นี่ อืม โอ้โห นึกว่าจะได้เยอะ โอ้โห มาหน่อย มาหน่อย เอาหน่อยหน่อย ร้อยครั้งจะไม่ได้อะไรเลยเหรอ เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย หืม เกลือยาวจริงครับ สิบ เฮ้ย มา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  โอ้โห อื้อหือ เสียดายครับ เคมา พวกสัญลักษณ์มันได้น้อยครับ ถึงมันจะเรียงกันสี่ตัวก็ได้น้อยนะ พวกตัวอักษร อื้อหือ โอ้โห แปดสิบครั้ง โดนไปสามร้อยห้าสิบครับผม จะล่วงนะเนี่ย ไม่รุ่งนะเนี่ย เอาดีๆ เอาดีๆ มาหน่อย อื้อหือ เบ็ดแปดบาทครับ ได้มาทีละสองบาทครับ เนี่ย สี่บาทครับ <laughs> เรียงกันสี่ตัวได้สี่บาท โอ้โห งง เออ ดอกนี้สิบหกบาท เออ มาหน่อย ขอหน่อย ขอ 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 โอ้โห เสียดายอ่ะ ขอมาอีกทีหน่อย ขอมาอีกทีหน่อย โอ้ย เร็วเร็วเร็ว ขออีกที ไม่งั้นคอนเทนต์จะร่วงนะเนี่ย โอ้โห ไม่มา เหลืออีกห้าครั้ง สี่ครั้ง เอา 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 มา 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 ขอ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย อืม ยี่สิบ โอเค ปลอบใจที่ ยี่สิบบาทครับผม อ่า ยี่สิบ อีกครั้งหนึ่งครับผม ปลอบใจหน่อย โดนไปเกือบห้าร้อยครับ สี่ร้อยห้าสิบครับ ร้อยครั้งนะ อ่ะ อีก อีกสัก ห้าสิบ ครั้งแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเสียค่าขนมนะ บวกมาทุกวันเลยนะครับ จะมาโดนวันนี้ไม่ได้นะ ไม่ยอมนะครับ อ้าว เหลือห้าร้อยแล้วครับผม โดนไปห้าร้อยแล้ว เอาหน่อย เอาหน่อย หน่อยเพื่อน โอ้โห ได้ทีละสองบาท งง คิวมา นั่นแหละ อย่างที่บอกครับ ตัวอักษรพวกนี้มันได้น้อยมากเลยนะครับ โอ้โห เค เอาเอาเอามามา ขอ ขอ อุ้ย ไอ้เหี้ย อะไรวะ เออ ปลอบใจที่สามสิบบาท <laughs> เอาเอาเอาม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 า อู้ เรียบร้อย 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 เรียบร้อยครับ โอ้ ผมจะ save ครับ ผมจะเอาที่สิบแปดครั้งเลยครับ ผมจะ save ครับ โอ้โห สิบสามครั้งมัน ไม่ได้นะ ยิ่งน้อยยิ่ง ยิ่งจะไม่ได้นะครับ อืม เฮ้ย เข้าสองครั้งจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้นะเว้ย โอ้โห จะล่วงจริงครับ ทีนี้ โอ้โห เอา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 มามา โอ้ยเวนเอ้ย โอ้โห โอ้โห ผมไม่น่าจะมีดวงกับเกมนี้แล้วครับ <laughs> จบห้าสิบครั้งนี้คือ ไม่รอดก็จะพอนะครับ คือเราจะไม่ ไม่โลภนะฮะ เอาคูณแปด นี่ไง ร้อยสามสิบสามบาทไปดิ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยครับ ได้แค่ร้อยสามสิบสามบาท ร้อยสามสิบเก้าครับผม เฮ้ย สิบแปดทีครับ ได้มาร้อยสามสิบเก้าครับผม โอเค อีก ยี่สิบแปด ครั้งครับ อย่างที่บอกนะครับ จบ ห้าสิบ ครั้งนี้ก็คิดว่าพอแล้วนะครับ ถ้าได้ก็ไม่น่าได้มากกว่านี้นะ น่าจะคืนทุน ถ้าเสียก็พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยววันนี้น่าจะไม่มีดวงนะ น่าจะร่วงนะครับวันนี้ จากที่บวกมาทุกวันนะครับ โอ้โห มาเจอเกมนี้ เดี๋ยวผมมาแก้แค้นนะ ผมว่าผมกลับมาแก้แค้นแน่ครับ ผมว่าแปะมันมีอะไรดีกว่านี้นะ แต่ว่าวันนี้น่าจะร่วงนะครับ เหลืออีกสิบหกครั้งครับ อื้อหือ โอ้ยแล้วไอ้ข้างบนเนี่ย ใครได้ ใครได้คอมเมนต์ให้ผมข้างล่างหน่อยครับ ไอ้หมุนๆข้างบนเนี่ย แม่งไม่ได้หาอะไรเลยครับ มันทำออโต้กระตุกด้วยฮะตอนเนี้ย พอไอ้ข้างบนหมุนใช่ไหม ออโต้หยุดวิ่งครับ เซ็งครับ ตอนนี้เริ่มหัวร้อนแล้วนะครับ เออ สี่สิบแปด โอ้โห เรียงกันห้าขนาดนี้นึกว่าจะได้เยอะกว่านี้ เซ็งเลยครับ โอเคครับ ผมว่าไม่น่ารอดแล้วครับวันนี้ วันนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมกลับมาแก้แค้นคลิปหน้านะครับ ไอ้เกมนี้ต้องโดนผมแน่ครับ แต่โห ถ้าสังเกตนะฮะ ลุ้นโคตรมันอะเกมเนี้ย บอกเลย แต่ผมแค่ดวงไม่มานะ ผมว่าผมแค่ดวงไม่มานะครับ มันน่าจะแบบ ถ้าคนที่ดวงมาน่าจะเข้าตลอด แล้วก็โบนัส โบนัสใหญ่ผมว่ามันมีนะ ที่ผมดูในอัตราการจ่ายมันนะครับ โอเคครับ เท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาแก้แค้นคลิปหน้านะ โอเคนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ